สวัสดีครับ ไดอารี่แบ่งฟังวันจันทร์ที่ หก กันยายน สองห้าหกสี่ คุณอยู่กับผมอธิพงศ์พัฒนเศรษฐพงศ์ ถ้าเราพูดถึงคณะแพทย์ทุกคนก็คงจะรู้ว่าเป็นคณะที่มีการแข่งขันมาก คะแนนที่ต้องใช้ในการสอบเข้าสูง บวกกับระบบการสอบเข้ามหาวิทยาลัยของประเทศไทยที่บังคับให้นักเรียนม หก ต้องแข่งขันเป็นอย่างมาก เลือกแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าได้เลย แต่พลาดแล้วก็ต้องรอไปอีกหนึ่งปี ระบบแบบนี้สร้างปัญหายังไงนะครับ แล้วก็เราจะมาพูดเรื่องนั้นกัน แล้วผมก็จะเล่าให้ฟังเพื่อเปรียบเทียบว่าที่ฝรั่งเศสเนี่ยคัดเลือกผู้เข้าเรียนมหาวิทยาลัยอย่างไร การสอบในประเทศไทยเนี่ยก็คือให้ม หก เนี่ยสอบวิชาต่างๆนะครับ แล้วก็นำคะแนนที่ได้ไปยื่นเพื่อคัดเลือกว่าจะเข้าคณะอะไร จากนั้นก็จะวัดกันว่าคะแนนที่ยื่นน่ะสูงพอหรือเปล่า ชนะคนอื่นๆหรือเปล่านะครับ คนที่คะแนนสูงพอก็จะได้เข้าเรียน คนที่ไม่สูงพอก็อกหักไปต้องรอปีหน้า แต่ว่าพอเข้าเรียนไปได้แล้วเนี่ยก็จะสามารถเรียนไปได้เรื่อยๆจนจบนะครับ หากสอบผ่านไปตามเงื่อนไข ไม่มีการแข่งขันใหญ่ๆแบบนี้อีกแล้ว อันนี้เป็นระบบของประเทศไทย แต่ในฝรั่งเศสต่างกัน นักเรียนม หก ทุกคนที่อยากเข้าเรียนต่อในคณะแพทย์จะได้เข้าเรียน ใช่ครับ ขอแค่สมัครก็ได้เข้าเรียนแล้ว แต่ความแตกต่างก็คือหลังจากจบปีที่หนึ่ง นักศึกษาจะต้องสอบข้อสอบที่เรียกว่า pass และคนที่สอบข้อสอบ pass ผ่านเท่านั้นที่จะได้ขึ้นปีที่สอง ใครที่สอบพลาดจะมีโอกาสอีกหนึ่งครั้ง ถ้าครั้งที่สองไม่ผ่านก็จะต้องออกจากระบบไป และแต่ละปีก็มีคนสอบ pass ผ่านแค่ประมาณไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนคนที่เข้าสอบทั้งหมด ก็จะเห็นว่าระดับการแข่งขันนั้นอาจจะไม่ต่างกัน คือแข่งขันระดับสุดๆกันทั้งสองประเทศนั่นแหละ แต่ความแตกต่างคือของไทยเนี่ยต้องแข่งขันตั้งแต่จบม หก แต่ของฝรั่งเศสเนี่ยแข่งขันเมื่อจบปีแรกของมหาวิทยาลัย ผมรู้สึกว่านี่เป็นแนวคิดที่น่าสนใจ เพราะฝรั่งเศสเนี่ยมีค่านิยมที่เข้มแข็งมากเรื่องความเท่าเทียมกันในสังคม นั่นหมายความว่านักเรียนที่อยากเรียนหมอทุกคนสมควรได้รับโอกาส ดังนั้นระบบจึงให้ทุกคนได้เข้าเรียนก่อน แล้วค่อยคัดเลือกหลังจากที่ได้เข้าเรียนแล้ว ความแตกต่างอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นจึงเป็นการที่ผู้เรียนเนี่ยมีโอกาสได้สัมผัสวิชาทางการแพทย์ก่อนจะถึงจุดที่จะต้องแข่งขัน ดังนั้นหากพบว่าตัวเองไม่ชอบสาขาวิชาทางการแพทย์เนี่ยก็จะสามารถถอนตัวได้ก่อนถึงวันที่จะต้องมาวัดความสามารถกัน แต่ประเทศไทยเนี่ยต้องวัดก่อนถึงค่อยรู้ว่าตัวเองจะได้เรียนอะไร จริงๆมันก็รู้สึกแปลกๆนะครับ อีกอย่างนึงที่น่าสนใจคือระบบของไทยนั้นหมายความว่านักเรียนที่สอบเข้าเนี่ยจะต้องพึ่งพิงสภาพแวดล้อมในโรงเรียนของตัวเองเยอะ หมายถึงว่าใครที่อยู่ในโรงเรียนดีกว่าก็จะมีโอกาสสูงกว่า ใครที่อยู่ในโรงเรียนที่ด้อยโอกาสหน่อยก็จะมีโอกาสน้อยกว่า แต่ของฝรั่งเศสเนี่ยทุกคนเข้ามาเรียนในระบบเดียวกันก่อนจะสอบแข่งขัน ซึ่งแน่นอนล่ะคนที่มีพื้นฐานมาดีกว่าก็อาจจะเรียนได้ง่ายกว่า แต่น้อยคนที่มาจากโรงเรียนที่แย่กว่าก็จะได้ปรับสภาพแวดล้อมก่อนที่จะได้สอบแข่งขัน อย่างไรเสียระบบฝรั่งเศสก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับ อย่างแรกที่เห็นชัดๆคือผู้เรียนในปีแรกเนี่ยจะมีจำนวนมาก ทำให้เกิดข้อจำกัดในรูปแบบการเรียนการสอน จึงอาจต้องใช้รูปแบบการเรียนการสอนที่ผู้เรียนไม่ค่อยมีส่วนร่วมมากนัก ไม่เหมือนกับเวลาที่ผู้เรียนมีจำนวนน้อย ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆให้ทำความรู้จักกัน ว่าในประเทศที่มีค่านิยมต่างออกไป เขาสะท้อนค่านิยมนั้นออกมาในระบบการศึกษาอย่างไร อาจเป็นข้อมูลให้เรานำมาคิดได้ว่าเราจะพัฒนาระบบของตัวเองได้อย่างไร ขอบคุณที่ติดตามฟังนะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าครับ